สวัสดีครับ มาแล้วแมทชิ่งแวนดียี่ยี่ยี่แวนดีนะครับ ประจำวันเสาร์ที่ 7 สิงหาคมนะครับ
สิงหาคม
ปี 67เอาละเราได้คู่ชินแล้ว เราต้องขยับกล้องให้พี่หน่อยไหน
ในขยับเป็นหรือเปล่า
ตามหน่อย คือคือ คือหมุนตามพี่อะไม่มีอะไรหรอกเองไม่ต้องทำอะไรหรอกปากไม่ต้องพูดแต่แรด
ขยับเป็น
ยังไม่ได้หมุนมึงก็จะหมุนซะแล้ว บอกว่าเดี๋ยวเขาบอกหมุนตามพี่แม่งเตรียมเลยมันขยับเลยเว้ยกล้องมีสองตัวเอาละนี่เป็นแวนดีนะครับ เริ่มจากทางซ้ายของ YouTube หรือว่าทางขวามือของการไลฟ์ดูกล้องด้วยว่าได้เห็นหน้าพี่อุ้มเปล่า
เห็นไหม โอเค
อ่า อุ้มอะไรมาเล่น
เอาเทามาเล่นครับ
เบื่อนะมึงเล่นแต่สีเทานะมึงเนี่ยไม่เทาก็ลิงก์
เทา เทาขังคุก
เข้ามาได้ไงวะอ๋อรอบรองเจอเทาเหมือนกันนะ
ใช่เจอเทาเหมือนกัน
อ่า ต่อไปทางขวามือ YouTube หรือทางซ้ายมือของ Facebook
ครับสวัสดีครับ
เทนเอาอะไรมาเล่น
สีเขียวเหมือนเดิมครับแมกโนเลีย
สีเหียว นี่อย่าให้ผมผ่านรอบแรกไอเทนชอบตกรอบแรกนะเว้ย พอแม่งพ้นรอบแรกปุ๊บแม่งเข้าชิงเรื่อยเลย เอาละเดี๋ยวเราเล่นเกมเดียวเลยนะครับมา ประชาสัมพันธ์นะครับแวนการ์ดภาค D Dog นะครับ D ครับออกวันพุธที่ 25 นะครับ เดี๋ยวดิ DBT 0 2นะครับ
ถอยถอยมาก่อน ทับฟอนเนอร์ปะ
DBT 0 2ออกวันพุธที่ 25
ครับรอไว้ก่อน
พี่จะส่งวันพุธที่ 25 เลยนะครับ ส่วนคนที่ pre-order แยกแยกเนชั่นมาพี่จะจัดส่งวันพฤหัสที่ 20หดนะครับ แล้วถ้าใครอยู่ไม่ไกลเนี่ย เป็นกล่องเนี่ย VB อ่า DBT 0 5ออก 25 ได้ได้
บวกสายด้วย
26 เลยครับโคตรเร็วครับ
บวกสายด้วย
ถ้าอยู่ไม่ไกลนะนะปังฉุบพี่มีลูกเต๋านะครับ นี่ลูกละ 15 บาท เห็นไหมปังฉุบเป็นสีใสของจริงแม่งสวยนะเว้ยเนี่ย
ใช่
เอามาวันยิงฉุบ
ชนกันด้วยไหมอะกันไกล
อ่าอุ้มได้กันไกลครับพี่เทนได้สีเหียว
ผมเริ่มก่อน
สีเหียวได้
นี่เปิดโชว์หลายๆเลย
กระดาษหรือว่าผ้า เสร็จยังบอล
เริ่มก่อนครับ สับแล้วนะ เราสับไปแล้วนะ
มึงทำอะไรชักช้ามากเลยอะไรที่ควรทำกูมาแทนแป๊บเดียวไงมึงจะทำทุกอย่างเดี๋ยวกูจะไปตรงนู้นแล้ว
จั่ว
อันนี้พี่มาเปิดหัวพี่บอล พี่ต้องไปไลฟ์ต่อแล้ว ตอนนี้ที่ Shopee แล้วก็ TikTok นะครับ พี่ไลฟ์กันยาวๆถ้า
เปลี่ยนสองใบครับ
ที่ Shopee นี่ไลฟ์ตั้งแต่วันจันทร์ถึงเสาร์นะครับ เที่ยงวันยันตีสองส่วนที่ TikTok เนี่ยวันจันทร์ถึงเสาร์เหมือนกันแต่วันเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนไลฟ์แค่หกโมงถึง ทุ่มครึ่งแต่เดี๋ยวนี้เริ่มเพิ่มเวลาละชั่วโมงครึ่งนะ TikTok เริ่มไลฟ์ประมาณสักสี่ห้าโมงเย็นถึงสองสามทุ่มแล้วครับ เริ่มเพิ่มระยะเวลา
อะผมเริ่มก่อน เชิญเลย เทิร์นจัว
ไหนปุ้มเนี่ยชอบเกินเนี่ย ใครเกินนะพอแล้วนะล้อเล่น ใครเกินก็หักหนึ่ง damage พี่วางแนวเขตไว้ให้ตรงนี้นะ
ทิ้งมือหนึ่ง
ไอ้นายเตือนด้วยหนึ่ง damage หงายวางเลย
สกิลเสิร์ชคุก
ไม่ให้ trig ด้วยมึง trig ผล trigger ไม่เกิด ชอบลงก่อนหรือลงหลังครับ สีเทาเนี่ย
สีเทาเริ่มก่อนก็ดีได้เซ็ตบอร์ดก่อน
set board ก่อนนะได้ก่อนก็เล่นก่อนก็ได้เปรียบแล้ว แล้วสีเขียวพี่อะครับพี่พี่เทน
ลงก่อนดีที่สุด
เริ่มก่อน
อยากลงก่อนนะ
อยาก persona
เริ่ม ใช่ผมอยากโฆษณา
อยาก persona ก่อน
เออหน้าก่อนเลยลุยเลยบุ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 ย
อะ skill คุกครับ เซตแล้วก็ tap หนึ่งตัว
อุ้ย
เนี่ยครับอนาคตพี่อุ้มนะครับอยู่ในคุกนะครับ
แล้วก็อ่า soul charge สามครับ อืมโอเวอร์ไปแล้ว
สุดยอด
ถือไปแล้ว
เอ้า
สามทิก
สามทิก
สุด
สามทิก
อื้อหือโดนไปนี่ร้องเลยมึง
ยอด สุดยอด
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
โดนตอนเกรดสามมันนะมึงไอ้เทน
ไม่เกินจั่ว
ใช่ จะไปตั้งแต่เกมหนึ่งแล้วยังไม่ทันเล่นๆเลย
เฮ้ยทิ้งทิ้งเลยเหรอ โอเวอร์ด้วย ไม่ใช่ ไม่ใช่
จั่วครับ
จัวมา
โซบาสจั่วสองใบ
โอ้โหยบอกก่อนครับไม่มีเหลืองครับ
ทิ้งออเดอร์ครับ
ทิ้งออเดอร์ครับ
เดี๋ยวครับ
ได้อะไรครับ
แค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละครับ
แค่นั้นครับ
ได้มือบวกหนึ่งครับ
ได้มือบวกหนึ่งใบ
ครับ อะไรมาสะกิดอะไรกูไรบอล
เข้าเลยครับเข้าเลย
เหลืองไม่เล่า ไม่เหลือง
ผ่านนะ
ได้ครับ
มาเทิร์นจั่วอืม
หัวท่าเดียวเลยกะจะหัวท่า
จริงครับ
พวกนี้ชอบทิ้ง
เดียวเลยนะ
trigger นะ พวกมึงเนี่ยไม่ยอมไปกาดกันนะ
อ่าดีทิกเกอร์ไม่นะนะผมไม่ทิ้งทิกเกอร์
เดี๋ยวมันจะเสียใจ
ขอมือหนึ่งใบเข้าคุก
ผมไม่ทิ้ง
เอาไอ้อุ้มไอ้อุ้มไอ้เทนก็ทิ้ง trigger
ไม่ทิ้งอ๋อ
อันแรกไง
อ๋อไม่นับตอนนั้นอะตอนนั้นของ
นับดิอะไรมันก็ทิ้งทิ้งหมดอะ
อันนั้นของแถม
เอ้ยอะไรวะ
อะไรก็หมดอะของแถมก็ไปกาดได้ไง
แมลงเหรอ่ะ
แต่สีเขียวไม่ต้องกาดครับ บอลสีเขียวนี่แพ้สีเทาไหม
อืมดูแล้วก็แพ้อยู่นะ
ฮิตมีอะไรไหม
ไม่มีไม่มี
แพ้เหรออ๋อมันกินบอร์ดเหรอ
ใช่ ใช่มันกินบอร์ดแล้วนี่จับขัง
พี่เทนเหลืองแล้วข้ามไปเลยเอาไม่เหลืองเอา
หมื่นหนึ่ง
โอ้ยเท่าไหร่ครับ
หมื่นเดียวครับ
โอ้ยหมื่นเดียวกาดห้าพันครับ
จะเจ็บอันนี้ก็รับ
แต่รู้อะไรไหมมีสอง
กาดได้ไหมกาดได้กัดก่อนไป
โอเคผ่านเลย
โอ้ยของแรงไปกาดเอ้ยนั่นเท่าไหร่วะกาดเท่าไหร่วะนะ
ห้าบาท
เอาห้าพันเอง
ก็
กลับพอดีคำ
เอออ่าสวัสดีครับ
เพอร์โซนาไล่อะยังยังยังลงทีหลัง
เอาออเดอร์น้องออเดอร์ครับขึ้นหนึ่ง
เอาไปทิ้งใหม่ไป
ทิ้งแล้วก็หาใหม่เล็กเล่นนะ
โจยสามใบ ไม่ใช่
อืม
สู้เขาแก้ปัญหาให้น้อง เล่นกันตรงๆอย่างนี้เลยเหรอแค่นี้เองเหรอ
ห้าโอเวอร์ เข้า
เข้าไหม
จะเวอร์เลยเหรอ
เพี้ย
อะนะ
กูยังไม่เห็นเหลืองให้เทนเลยสักใบเนี่ย
มันอยู่บนดง
มันอยู่เป็นดงเป็นดง
รอก่อนเลย
โอเค
เอาทำไมคุกไม่มีคนนะเฮ้ย
โอ้แล้วทิ้ง
คนทำความดีเยอะแยะ
เอาของเอาเอาโอ้
จับแมลงเข้าไป
ทิ้งแบงค์ใหญ่ให้เราเนี่ย
มันไม่สนใจมึงแล้ว มันอยู่ในสายตามึงแล้ว
โซบาสขอท็อปใบหนึ่งเข้าคุก
โอ้โหเหลืองด้วยโคตรแสบอะ
ตกใจนึกว่าโอเวอร์
แล้วก็ไม่มีอะไรแค่นั้นแหละ
โอ้โห เอาเหลืองมาเปิดได้ไหม
อืมแค่สิบสองเอ้ย แค่สิบสาม
อืมตัดทิก
ยี่สามยี่สามยี่สาม
ตัดทิกเกอร์เข้าคุก
โอ้โหยี่สิบสาม
สองแค่แต่สองแค่แต่แค่แต่แต่สองได้โอเค
บวกหมื่นหนึ่งมีคุกใบหนึ่ง ใช่สองได้
มาเลยมาเลย
คิ
โอ้โห
คิพลังอะ ฟอนต์
เฮ้ย เล่นงี้เลยเหรอ
โอ้โหคิพลังคิพลัง
เป็นเท่าไหร่นะ
เข้ามา
สามหมื่นครับยืนสามหมื่น
สามหมื่นใช่ป่ะ
หักไปคนละสองทิกตัวเนี้ย ตัวเนี้ยตีเปล่าๆมาเลย ตัวนั้นก็ตีเปล่าลบหมื่น
อันนี้ตีสิบห้าถ้ามีคุกสองใบบวกห้าพัน
บงตีเข้ามา เอา
แล้วก็มีตัดที่กันแล้วได้ฟอนต์กับคิ
ไม่ไม่ไม่ตัดทิกไปหมดเลย
ก็ถูกแล้ว
เอาแต่เดียวเลยเท่าไหร่สิบห้า
สิบห้า
สิบห้าหมื่นเดียว
อันนี้เท่าไหร่ หมื่นเดียวอากาศบุญกาศหมื่นเว้ย
อืม
อันนู้นไม่เข้า
ไปข้าวตัว
ครับพี่ พี่เช็คขนาดนั้นผ่านครับพี่
ไม่กาไปก่อน
ไม่ถึงจุด
ตัวนี้ไม่เก่งก็ไม่ต้องปลดแป้งใช่ไหมอุ้มเราปลดตัวนี้มาเล่นนะ หรือว่าตัวนี้เก่งวะพี่ไม่รู้
ไม่รู้ข้อเหมือนกัน
เก่งไม่เก่ง
เก่งไหม
ไว้อย่างนั้นแหละคาร์ดบาร์หนึ่งครับ
โอ้โหหาของเล่นเราเลย
โม่สามใบครับ
ปั๊บโอ้โหยโอ้โหยเหลืองเพียบเลยมึงเจ็ดเก้วเฮ้ยมีโอเวอร์เปล่า
อุ้ย
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีเว้ยไม่มีเว้ย
ชุบสองใบครับผม ถ้าเป็นแมกโนเลีย ถ้าแวนเป็นแมกโนเลีย
ชุบสองใบให้มันเข้าคู่ไปเดี๋ยวปลดได้เว้ย
อืมหมีน้อยอืมแมกโนเลีย
อมแล้วดูด เอาแล้วแห่แล้ว ตามสเต็ปอันนี้อันนี้บูทได้ไหมเนี่ย
บูไม่ได้
เอามาวางข้างหลังเหรอ
มันตีได้
ใช้ skill
เอาตีได้เดี๋ยว
ก็ skill เนี่ยอยู่แล้ว
ใช้ skill ไหม ไม่ใช้แล้วกัน
อะไร
กิวคืออะไรครับพี่บอกพี่หน่อยเถอะ
ชุบ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งครับ
แล้ว
ชุบ
ชุบหนึ่งใบใน drop zone
อ๋อ
ชุบโจที่ชุบมาจะบวกห้าพัน
อืม
สิบสามครับ
อ้าวเบาๆครับเบาๆ
อ่าฮะส่องได้ส่องได้เล่นซะหน่อย
สองได้ล่อก่อนเลย
over ครับ
โอเค
รอก่อนเลยไอ้ถ้าเกิดเปิดคีย์ตอนนี้ยังคูณสองอยู่ป่ะ
อะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนละสีพี่
ก็คิ
เอาโอ้ยเชี่ยคนละสีเว้ย
อันนี้สีเขียว
เอาว่าว่าไงโอเวอร์ได้อะไร
ฮิวหนึ่ง
อ่าได้ได้คีย์ก่อนได้คีย์ก่อน
คีย์หนึ่ง
อะคิคิลง
ไอ้จั่วเอาออกจั่วมันก่อน
อะจั่วก่อนจั่วก่อน
อ่า แล้วก็ดอ
อะ
ฮะดออะไร
ดอย
ดอทิกเกอร์มันได้ skill trigger แจกผลหยึกอย่างอาที
ดอยทีเนี่ยเป็น วัด อ่าได้ทุกที่
เอาเหรอ
คีดอฮิวแล้วก็ฟอนต์
อะ แต่อันนี้พี่ฮิวแล้วมีเกมแล้วอะฮิวฮิวแล้วอะต่อจั่วอีกไป
เอาเหรอเอาฮิวหยิบมาละ
อ่า
อะฮิว
ไหนดูที่โจทย์อะไรมั่งกูอยากรู้เฉยไม่ละอะ
คีคี
อะคิฮิวลงแวน
อ่าฟอนต์ฟอนต์
แล้วไงต่อ
ฟอนต์
ฟอนต์จะถามแต่เพียมเลยนะไอ้ไอ้อุ้ม
แล้วก็ฮิวแล้วก็ฮิว
ฮิวหยิบแล้วแล้วฮิวให้ใครฮิวให้ตัวไหน
หึไม่ฮิวฮิว
ฮิวอาแจกแจกเทคอีกคนละทีเฉยๆไม่ไม่ไม่ใช่ทิ
ฮิวบวกหมื่นไหม
ไม่บวก
ความสามารถได้แจกความสามารถคีอะไรพวกนี้เฉย
อ๋อ
แล้วก็หนึ่งใบบวกร้อยล้าน
ใช่
ไม่บวกหมื่นเหรอ
ไม่บวกไม่บวก
โอ้ย
บวกเปล่าวะไม่บวกไม่หรอ
ร้อยล้านนี่บวกตัวไหนเนี่ยเอาบวกแวนใช่ป่ะ
ไม่บวกไม่บวก ใช่
พอมันกัด
ต้องบวกแวนต้องบวกแวนเพราะมันกลางโอเค
ใช่
เคาน์เตอร์บัสหนึ่งครับ
ทำอะไรอีกอะ
หมีตีจากข้างหลังได้ แล้วก็บ่งให้หมีห้าพัน
พี่พี่พี่เช็คครบเลยใช่ไหมนี่ได้อะนี่ได้หนึ่ง
ไม่ใช่โคเหรอ ไม่ได้หนึ่ง
เออมึงยังเคี้ยงไม่ครบเลย
โอ้ยได้หนึ่งนี่หว่า
มึงใบเหลืองแล้วนะมึงไอ้เหี้ยม
อีกได้
อ่าอีกได้อีกได้
มึงอยากได้เลยไอ้อุ้มเหลือง
เอ้ยเอ้ยอ่าโอเคเช็คให้เสร็จก่อนสองแดม
อะเช็คเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วอะสองเดี๋ยว
เขายังไม่ปล่อยแดมเลยเทนเจ็ดเข้ว
หนึ่ง
เหลืองไหมล่ะ
สองขีพลัง
เอามีเหลืองเว้ย
ไม่เป็นไรเคาน์เตอร์บัสได้
คาตาบาลาเข้าไหม
ตีข้างนี้สิบห้าเคาน์เตอร์บัสหนึ่ง
คาตาบาเอาไปปลดคุกดีกว่าเฮียม
ก็เคาน์เตอร์บัสหนึ่งครับ โยนหมื่นห้าให้ตัวนี้
ตีนี่ใช่ไหม
อืม อันนี้เป็นสองหมื่นสามหมื่นห้า อันนี้สองสามสองสามตีก่อน
สองสามเจ็ดห้าบาท
อืมไม่รักน้องแล้ว
อะสามหมื่น
เท่าไหร่เนี่ย
สามหมื่นห้า
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ฟอนต์ด้วยใช่ไหม
ได้ฟอนต์ด้วย
แล้วก็ได้หมื่นแล้วอีกสี่พันมาจากไหน
แล้ว ได้หมื่นห้า
อีกห้าพัน
หมื่นห้าตัวนี้โยนมาให้
ได้ฟอนต์อันเดียวใช่ป่ะ ได้จากทิกอะแล้วก็นี่โดนอีก
ใช่
อีก
สองหมื่นสามหมื่นห้า
โอเค
สามห้านะ
นะ โยนหมื่นห้าเหรอ
โยนหมื่นห้า
โอเค
อ่าฝั่งข้ามเกียร์สามคิวสองหมื่น
โอ้ย เอ้ย เหนียวนะมึงไอ้อุ่น
ผ่านนะผ่านครับผ่าน
เชิญจั่วอะไรวะเนี่ย หมดแล้วหรือเปล่ามือฉันนะ
มึงไล่เกรดสามยังเนี่ย
ไม่ไม่มีอะดิ
เอาไอ้อุ่น เอาแล้วมึง
ควัตหนึ่งครับ
ทำอะไรครับ
จับสองตัวนี้ อันนี้เลือกใครวะเดี๋ยวก่อนนะ อะ จับคู่นี้เข้าคุกสกิลแวนสกิลแวนนี้เข้าวัดหนึ่งโซวัสหนึ่ง
เอาอะไรครับ เอาอะไรครับ
จับฝั่งตรงข้าม เข้าคุก ถ้ามีคุกสามใบมากกว่าจั่วคืนหนึ่ง
เออเฮ้ย รอตรงนี้นี่แหละ เอาได้ลงอุ้ยแม่ง
โอ้โหโอ้ย
มีหน้าไม่รักน้อง รู้ว่าจะจั่วได้
มีคุกสามใบ บวกหมื่นบวกได้หนึ่ง
ได้เออเฮ้ย
เป็นยี่สามสามได้
มาเลย
ใช่กันนะ
อือฮึ
คิ
เอาแล้ว
ขี้ตลอด
คิ
เรียบร้อย
พลัง
อ้าวเหี่ยว
อุลตร้าแมนน้อย
เอาแล้วเงียบกริบเลยมึงเอาแล้ว
เออ
สิบแปดบวกห้ายี่สิบสามยี่ห้า
อ้าวยี่สิบสามแล้วมึงไม่ปล่อยแต่แรกวะเผื่อมึงได้เหลืองเฮ้ยมึงเล่นกันอย่างนี้อีกแล้ว
ผ่าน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 
เออ ถ้าจะปล่อยเลนหนึ่งไม่กาดก่อน แต่ละคนนี่แมตช์ชิงล้านกูเหรอวะเนี่ยเจสเคล
อืม เขาได้ร้อยหนึ่ง
ถ้าตัวที่ออกจากคุกมาลบคนละหมื่นนะ
คนละหมื่นเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ถ้าออกจากคุกลบตัวละหมื่น
โอ้โหย
อันนี้มันยืนอยู่สองตัว
ยืนสองข้าง
โอ้โหยตัวละห้าพันไม่ได้ครับ อยู่สองตัวลดตัวละหมื่นครับ
ผู้คุมผู้คุม
เอาออกมาทำไมครับพี่เทนบอก
ไม่ต้องเอาออกมาแล้ว มือไม่มีเล่น
เอาออกมาไว้ไหนวะ
ออกลงเรีย
เอาขึ้นมือก่อนได้ปะ
ขอลงเรียขอลงเรีย
จะได้จำไม่ได้
ยังไม่
ขอลงเรียขอลงเรีย
ยังไม่ใช่
อ่าโอเคโอเค
เอายิ่งไม่มีบอร์ด
ยังไม่ใช่
ยิ่งยิ่งยิ่งคุกเยอะยิ่งเก่งใช่ไหมอุ้มเออยิ่งคุกคุกเยอะยิ่งเก่งนะเว้ย
เขาหนึ่งครับโซบัสหนึ่ง
เอาไม่สนแล้วปล่อย
ยามบุกไม่เป็นไรกูบุกแหลกเราไม่ไล่เกรดสามเราแบบเทน <laughs> แต่ละคนนี่
อุ้ยอ๋อโอเคเออลืมเลยเนี่ย persona นี่หว่า
แต่ละคนแม่งไม่มีเกรดสามไลท์เว้ย
persona ไปนี้ไปแล้วหรือเปล่า
เรายังมีโอเวอร์อยู่ครับพี่เทนบอก
อันนี้ชุบให้ป่ะโอเค
โอ้ย
เอ้า ไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
พี่
เดินเมื่อกี้
เทอมแล้วพี่แจกกันสนุกเลยนะ
เอาใช้ไปแล้วนี่หว่า
เทอมแล้วพี่แจกกัน
เดินเมื่อกี้แจก
โอ
สนุกเลยนะ
กันสนุกเลย้เมื่อกี้
ย ใช้ไปแล้ว
พี่แจกกันสนุกเลยนะ
อืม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 
เจ้าป่า
โอเค
จับเจ้าป่าขังกรง
เลือกสองใบครับบวกห้าพัน
โอเคไม่ลงช่องเดียวใช่ปะ
เมื่อลงสนามเลือกเลกาสองใบ
เมื่อลงสนามเรียกเรียกะใบอื่นของคุณหนึ่งใบหนึ่งใบพี่หนึ่งใบ
เอาหนึ่งใบใช่ไหม
เฮ้ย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 
หนึ่งใบหนึ่งใบ เรียก unit หนึ่งใบ
เก่งเกินเว้ย
โอเคโอเคอะมานี่มานี่
โอเค
บวกห้าพันอันนี้ชุบมาอันนี้ชุบมาบวกห้าพัน
ที่เหลือตีเข้าไหมเนี่ย
โอเค
อืมโซบะครับ
เรียกอะไรครับ ได้อะไรครับ
เลือกใบนี้ที่จะข้างหลังได้บวกห้า
ตีข้างหลังได้ตีห้าพันตัวนี้เทคของคนนี้ใช่ไหม
ใช่
เมื่อลงช่องเรียจะไปคุณสรรพสัตว์เมื่ออากาศคุณหนึ่งใบวินาทีแถวได้บวกห้าพันโอเค
เดี๋ยวก่อน
ตัวนี้จะบวกหมื่นหนึ่งเอ้ยบวกแค่ห้าพัน
บวกหมื่น
มีเวนออเดอร์ใช่ป่ะ
นี่ตัวนี้ห้าพันชุบมา
ตัวชุบมาบวกห้าพันใช่ป่ะ
อะก็เป็นบวกหมื่น
โอเค
เอาตัวไหนบวกเท่าไหร่
ตัวนี้บวกหมื่น
ตัวนี้บวกห้าตัวนี้บวกห้าบวกหมื่นลงแล้วพี่หนึ่ง
เอาตัวไอ้ห้าห้าเลยมึง
ตัวนี้ตัวนี้บวกหมื่นตัว
ตัวนี้บวกเท่าไหร่
ตัวนี้บวกหมื่น
บวกหมื่นยังไง
แล้วเนี่ย
ตัวนี้บวกห้าพันตัวนี้ไม่บวก
อันนี้
เอาห้าพัน
ฮะ
ตัวนี้ไม่บวก
ตัวนี้ไม่บวกไหมหรอตัวนี้บวกไหม
มันบวกแต่แรกเลยห้าพันในตัวนี้สั่งแล้วไงเนี่ย
อ๋ออ๋อใช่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 
นี่ไง ก็เลือกหนึ่งใบบวกห้าพันไง
มั่วกี่ได้อุ้มมึงนี่
ใบบวกห้าพัน
ลืมลืมไปตัวเกณฑ์หนึ่ง
อ๋อเป็นสีหน่อยเป็นสีหน่อยหมื่นนึงหมื่นนึง
โอเค
อืมอืมสองหมื่นหนึ่ง
เวฟเยอะอะเข้ามาเถอะ
เฮ้ยไม่กลัวขี้ขี้เหรอ
ก็เด็กมันเวฟเยอะอะเอาเลยได้
อยู่ทิกเกอร์
อืม
อยู่ได้ครับ
ไปขี้ดีกว่า
พลังให้
อ่าน
นี่ละกัน
ครับ
อืมมาสามกันเลย
damage หนึ่งนะ
อืม
เมเดีย
โอ้โหนี่ตัว persona
อะไรบวกตัวไหนหมื่นหนึ่งอ่าบวกหมื่นหนึ่ง
อันนี้หมื่นหนึ่ง เคาน์เตอร์บัสหนึ่งครับ
ทำอะไรครับ
เลือกตัวนี้ตีจากข้างหลังได้
อ่ามันตีได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เลือกอีกเลือกอีก
ให้เลือกอีกแล้วก็
จะปั๊มพลังจะปั๊มพลังอีกห้าพัน
อ๋อ
ปั๊มพลังให้ตัวนี้ห้าพัน
ปั๊มพลังอะตัวไหนห้าพัน
ตัวนี้ห้าพัน
มันต้องตัวที่จิ้มไหมเหรอพี่ที่ตีพลังอะไร
หืม จบเทิร์น
ตัวยีนั้นบวกห้าพันป่ะ
อ่าใช่โอเคโอเค
ก็ต้องเป็นตัวนี้ใช่
เอา
ห้าพันโอเค โอเค
ซะงั้นอ่าตัวเล็กตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ย
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
นี่สองหมื่น
อะโอเคเอาตัวมากตีก่อนอีกแล้วเช็ดเคลเอาตามสบายแล้วแต่มึง
สองหมื่นห้า
เล่นการเข้ามาชิงกันได้ไงวะแบบนี้ร้านกู
ห้า
กูไม่ได้มาดูนานนะแบบนี้เลยเหรอเนี่ย
สองหมื่นอันนี้อะไรนะสิบห้าสิบห้า
เออมีหน้าล่วงรอบแรกบ่อยนะมึงไอเทนมึงเอาตัวใหญ่ตีก่อนตัวเล็กเนี่ยนะ
สองห้า อ่ามันก็ต้องปล่อยก่อนอยู่ดีอะทำไงได้
เออแล้วมันทิกขึ้นมาน่ะ
เฮ้ไม่มี
อ้าวไม่ทิกไอเทนบอกผมผมรู้ครับพี่
ไปต่อ
เท่าไหร่
หมื่นห้า
หมื่นห้าแล้วก็มันได้ทิกมึงจะเข้าไหมบักหำหน่อย
สองหมื่น
เน่ผมมีหมดครับพี่อุ้มบอก
ผ่านผ่าน
ผมหมดแล้วครับ
มา
ผมหมดแล้วจริงๆครับผ่านนะจัวโอ้โห
เอาอยู่ใครได้ใครดีใครได้ครับบีจีสามใบเลิกเลยป่ะ
ก็เลิกเด็กมันเป็นแค่นั้นแหละนี่ขอดูอีกทีนะ
ไอ้ลายเนี้ยมันหยิบเหยียบของเขาเนี่ย
เมื่อลงเมื่อลงสนามใช่ป่ะ
เทคไม่ลงนะฮะ
นี่ก็มาลงอ๋อ
เมื่อเมื่อเมื่อลงเมื่อลงทุกตัวเทคไม่ลง
ใช้ชิวเลยดิ ใช้ชิวเลยดิเทคชิวเลยดิ
เทคคิวไม่ลง
กาเปล่ากาเปล่า
เอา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 
เฮ้ยเอาเดี๋ยวมันลงสนามตาหน้านะ
เอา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 
เมื่อลงนะเมื่อลงนะ
เอามาโซมาใช้โซใช้บาสเอามา เออดีวะเออดีละสกิลตัวนี้อีกทีนึงเข้าวัดหนึ่งสวัสดหนึ่งจับจับเข้า แล้วก็มีคุกสามใบมากกว่าจวนหนึ่ง
จัว มา แห่อยู่คนเดียวนะมึงไอ้อุ้ม
ยี่สามครับสามได้
โอ้ยสามไดครับยี่สิบสาม
เข้าไม่เคยกลัวครับหมดไปแล้ว โอเวอร์ก็ไปแล้ว อะไรก็โอเวอร์
ไม่รับโฆษณา
แล้วมึงจะได้คีย์เปล่าไอ้อุ้ม
นั่นแหละดิ
ถ้าไม่ได้เขาจะได้ปล่อย สามไดจะโดนคีย์เปล่าวะแม่งเฮ้ยอะจริงเหรอ
มาเลยมา มา
เจ็ดแค่ว
สามได้ปะ เช็คอะ
เอาจริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เอาเว้ยแล้วเหลืองมาแล้วดันอะอ้าวโหยไอ้อุ้ม
โอ้โห เป็นไปได้
พอกลิกพลิกล็อก
เท่าไหร่อะยี่สาม
เท่าไหร่นะงงงง
ยี่สาม
เดี๋ยว กูบอกให้หมื่น
อ่า
เท่าไหร่นะเลย
ยี่สามเท่าของห้าบาท
โอ้ยตาย ปล่อยมาเป็นฮิวไม่ใช่ละโอ้ยห้าบาท
อืมยี่สามเท่าของห้าบาท
โอ้ยห้าบาท เฮ้ยมันมีผลนะมันได้ฮิวมันมีผลนะอุ้ม
สกิลเข้าโซ ถ้ามีออเดอร์เซตยุงอะไรจำพื้นหนึ่ง
อะไม่สนใจแล้วมืออุ้มแม่งเยอะว่ะ
ผ่านละ
เกรดสามมาโพสนาเอาแล้วอุ้มมึงเสร็จแน่ตัวนี้มาแล้ว กูเห็นแล้วอุ้ม
ใช่เหรอ
ใช่
เผลอวะ
ถ้ามันมีคงไลฟ์แล้วล่ะ
อืม
ไม่คิดแล้วล่ะ
หลอกหลอกหลอกไอ้อุ้มสะดุ้ง
อืมแล้วมาลบลบหมื่นเลยล่ะ
ลงมาทุกตัว ตัวที่ลงทุกตัวลบคนละหมื่น
โอ้ก็หมื่นแล้วไงอะ คนละหมื่นแล้วมาเมื่อเข้าก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม
ลงมาเพื่อไม่ให้เข้า
เอ้ยแต่มันมีตัวนี้อยู่ได้
อ่า
เมื่อเข้าตัวไหนได้อะ
ลง ลงได้ลงได้
ทำตอนไหนอะตอนไหนก็ได้ปะ
เมื่อลงสนามเมื่อลงสนาม
ไม่ใช่
ถึงเลย
เท
มาเข้าสู่ช่อง
เทคเอา
คเทค
เรียมาเข้าสู่ช่องเรีย
ไม่ไม่ปลดตัวเนี้ยทำตอนไหน
ตอนไหนก็ได้
อยู่ใน main phase เหรอ
ลองทำตัวไหนก็ได้
ใช่ใช่
อ๋อ
โอเคอืม
เอาแต่ไม่มีแล้วนี่ เอ้าว้ายตายตาย counter blast ไม่มี
ใช้บาสได้ใช้บาสได้
อ่ะก็ใช้บาสปลด มันจะไม่ลบหมื่น
ลบลบลบอยู่ดีออกจากคุกตัว
เอาเหรอ
นี่
ไหน มันมันลงมันลงอะพี่ผมขอให้มันแตะมันออกมาจากคุกมันลบหมื่นเลยมันไม่สน
ไม่มันลบมันลบแล้ว อ๋อ โอเค
มันไม่เทคไอ้นี่เลย
อ๋อมันจะ resist เหรอ
ใช่ใช่
ไอพี่เทนอะไร
เมื่อขอให้พี่เตะขอให้พี่ลงมาสนามอะ
resist ช่วยเลยมึงไม่ได้นะครับ
โอเค โอเค
เขาเขาชิงก่อนครับ
โอเค โอเค
ขอให้พี่เข้าสู่สนามอะมันลบหมดมันไม่สน
เข้าตะบันนะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เอามาลงทับ
อ่ะอันนี้หนึ่ง
อืมลงมาปั๊มพลัง
ทำอะไรได้ครับตัวนี้
ลงมา
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวได้กี่ใบ counter blast ได้กี่ใบสองใช่ไหม
ได้ตวง เอาเลย
เมื่อเข้าสนามได้อะไรวะพวกเนี้ย
ไม่รู้ต้องถามเขาผมก็ไม่รู้
หึ
ผมไม่รู้ตัวมีอะไรบ้าง
หน้าหนามตัวนี้เลือกหนึ่งใบบวกห้าพัน
อ่ะ
แล้วมันอะไรอีก แล้วตัวนี้ได้มาทำอะไร
ตัวนี้เรามีโซไม่มีโซ
อ่ะแล้วตัวอื่นไม่มีเหรอ
ไม่มีแล้ว
โอ๊ย
แต่ว่าคุณดีสุด
อะไรกันเนี่ย
ไม่มีแล้ว อ่า ตัวนี้เลือกหนึ่งใบบวกห้าพันตัวนี้บวกห้าพัน
เอาตัวไหนบวกห้าพัน อ่ะตัวนี้มันจะตีเข้ามันมันศูนย์นะ
ก็มันศูนย์
บวกห้าไง
เดี๋ยวมันจะบวกห้าเดี๋ยวมันจะบวกห้าพัน
อืม
แล้วไงอะตีเข้าเหรอ
เชื่อเชื่อปฏิเข้า
อาจะจะอ่านมาแต่มึงอาลุยเลย
สองหมื่นหนึ่งครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวไหนพลังศูนย์ ตัวที่ศูนย์ใช่ไหม
ตัวนี้ศูนย์ตัวนี้ศูนย์ละตัวนี้ศูนย์ไปเลย
โอเค
ติดลบด้วยมั้งติดลบด้วยมั้ง
ไอ้ไม่ต้องตีไม่ต้อง
ตัวนี้ยังติดลบ
อ๋อ
ติดลบสามพัน
โอ้ย
ติดลบสามพัน
นี่ติดลบปะเนี่ย
ไม่
อันนี้เหลือ
นี่แหละ
เหลือห้าพัน
จะห้าพัน
ใช่มันการมันมีติดลบสูงไหมถูกไปแล้ว
ใช่ เขี้ยวนะอุ้มมึงเนี่ย กี่ได้นะ
พีจีพีจีพีจี
เอาเฮีย PG จบข่าวเลยอุ้มมี PG ตอนจบไปอุ้มไม่ชอบมี PG เรียบร้อยอ่าแล้วรู้แชมป์แล้วนะครับ
ยัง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 
อ่ะยัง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 
รัฐบาลหนึ่งเลือกไปนี้
โอเค
บวกเท่าไหร่
เบอร์ห้าพัน
บวกห้าพัน
ห้าพัน
กลายเป็นตีหมื่นหนึ่ง
อ่ะหมื่นห้าครับ
ฮะหมื่นหนึ่งหรือเปล่า
ด้วยผลของแวนบวกห้าพัน
มันบวกตัวเองห้าพันบวกคนอีกไปห้าพันไม่ใช่หมื่นหนึ่งหรอ
ก็ตัวนี้บวกห้าพันเอ้ยตัวนี้บวกห้าพันก็เป็นหมื่นห้า
ก็ที่มันเรียกมาตัวนี้บวกห้าพันไง
กลายหมื่นห้า
อุ้มมึงอ่อนนะคณิตศาสตร์เนี่ย
หมื่นห้า
มันน่าได้ฟอนต์ฟอนต์นะเมื่อกี้เนี่ย ฟอนต์ฟอนต์นี่มีเฮแล้ววะเป็นไงไหนถ้าฟอนต์ฟอนต์ยุ่งไหมยุ่งนะอ๋อมันห้า damage โอ้ยมีสิบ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 เยอะแยะ
เอาตัว
ผ่านแล้ว
ฮะ
ไม่เข้าไม่เข้า
ที่เหลือตีไม่เข้าเลยเหรอข้างเครื่องก็ไม่เข้าเลยเหรอ
ไม่เข้า ตัวนี้แปดพัน
แปดพันแปดพัน
มันแปดพัน
โอ้ยแล้วมึงลงมาทำไมเนี่ย
ผ่านนะก็ถึงตัวนะ
เจ็ดเคล เอามาเช็ค front ครับพี่
ใช่อะมาเช็คบอลใช่ผมหวังอย่างนั้นแหละครับ
จ้ะ
ผมต้องหวังอย่างนั้นครับ
ใบไหนดีวะ
ไม่รู้จักพี่อุ้มแล้ว ยามฉุกเฉินครับ
ใบไหนดีวะ
พี่อุ้มเขาชอบมี PG อยู่ในมือเขาจะเก็บทีเด็ดไว้
ใบไหนดีวะเล่นใบไหนดีวะมือมีกี่ใบครับพี่
ห้าใบ
เล่นเท่เล่นเท่เราไม่เน้นชนะ เราเน้นเท่
อ่าแล้วออกตัวแล้ว เริ่มออกตัวแล้วแหมกลัวไม่ชนะ
วันกระทาน้ำลูกเสือแห่งชาติครับวัดหนึ่งจวนหนึ่ง
สุดท้ายก็อยากขอแค่จั่วแหละชีวิตมึงเนี่ย เออจั่วเหลืองไม่ได้กูเห็นแวบๆ
อ่าเกียร์สองบูทได้
อะไรบูด้าอะไรนะ
เกียร์สองเกียร์สองบูทได้
อะไรบูด้าเดี๋ยวมึงโดนแบนนะมึง
อันนี้เทคจิ้มติดหรือซิถูกป่ะแถวจะตามมา
ใช่
ใช่วะขออ่านหนะถ้าคุณมีเจการสามใบแต่การคุณสามใบหรือต่ำกว่า อ๋อ ยังไม่ติดต้องสามใบต่ำกว่าใช่ป่ะ
ใช่
แต่ยังไม่ติด
เออแต่ถ้าเลือกสองใบเนี่ยโดนก็มีตัวหนึ่งโดน
ใช่แต่มันจะมีตัวหนึ่งโดน
ต้องมีตัวหนึ่งโดน
เอาเป็นคู่นี้ เข้าคุก
โอ้จะไม่ให้เสพเลยนะ คนลาวเนี่ย
ลงสกิลโซบาร์หนึ่ง เอาท็อปเด็กเข้าคุก มีคุกสามใบมากกว่าบวกห้าพัน อีกทีหนึ่งโซบาร์
แค่สองใบ
แค่สองใบก็พอละ เอาท็อปเด็กใบเข้าคุก อืม ตียี่สิบสาม
กี่ได้
ไม่นับ
สามได้เหมือนเดิม
ไม่นับ
เช็คเซคันฟอนต์
เออโหเล่นงี้เลยเหรอ
ฟอนต์
อือฮึ
ดับเบิลฟอนต์
อืม
ป่ะ
อ่าสิบแปดยี่สิบสามสามสิบสามสี่สาม
ไม่นับ
โอเค นี่ล่ะ
ไม่นับ
โอ้โห
เฮ้ย โจทย์เกรดสามเข้ามาได้มึงไงเทน
ไม่มีบาสแล้ว
ก็เกรดสามมีบานแล้วไงตอนเนี้ยไอ้มีเคาน์เตอร์
โดน ไม่ต้องใช้คำวัดหนึ่ง
อืมไม่ใช่คาราบัสหนึ่ง
ไม่วัดหนึ่งแล้ว
จ้ะ
ไม่มีบัส
วัดหมดแล้ว
ทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
เช็คอะไรก็ตายอยู่ดีตอนนี้กูบอกเลย
สองหมื่นหนึ่งครับผม
ไป
PG ครับ
แม่งเยอะจริงเลยพีจีอุ้มเนี่ย เช็คอะไรก็ไม่เข้าแล้วต่อนี้นอกจาก front นะไอ้ยนอกจาก
ฮิวทิกเกอร์ฮิวได้ครับบวกให้ตัวนี้
โอ้โห ยังรอดกลับไปอีกเหรอ
นอกจาก overdrive overdrive overdrive
ยังกลับไปอีกเหรอ
ไม่สองครับผมสองหมื่น
ตีอะไรเข้าได้มั่ง
ตีครั้งนี้
เอาไปหมื่นหมื่นห้าเอาไปอีกหมื่นห้าไม่มีตัวตีแล้ว
เฮ้ย
ไปละ
รักเหลือเกินนะผ่านรักเหลือเกินนะตัวนั้นอ่ะ
เอามึงให้โอกาสเขาอีกแล้วนะไอ้อุ้ม
อืม ใช้ไม่ได้
ใช่ไม่ได้จริง
ใช้ไม่ได้
เอาแล้วมึงทีมปิดไม่ได้สีเทาอย่างนี้แหละ
โอ้ย นี่มันทรมานเหลือเกิน
เออ
ว่าไง
ยี่สิบสาม
กี่ได้
สามได้เหมือนเดิม
ไอ้เจ็ดแก้วลุ้นไม่ขี้อีกแล้วไม่ขี้ไม่ขี้แล้วก็ไม่ขี้
มา มา
โอ้โห
โอ้โหยแล้วก็เหลืองไอ้นึกว่าเหลือง
อ่า
เฮ้ยยังมีเสพอยู่นะเท่าไหร่
สิบแปดสิบแปด
คันนี้เท่าไหร่
คันนี้สามสิบ
โอ้โห
เอ้ย ไม่ใช่คันนี้ยี่สิบห้า
อื้อหือ
หมื่นห้ากับหมื่นหนึ่งพอบอกว่าวะ
สิบแปดสิบแปดสิบแปด
เฮ้ย
สิบแปดก็พอแหละ แต่ว่า อยากจะเก็บไว้สักตัว
โอ้มันอยากจะอยากจะเก็บอีกมึงเอาให้รอดกันเถอะไอ้เทน
อืม
ชน
อืม
เอายี่ห้าอีแวน
อืม
เนี่ย
โอเค
แม่งอึดชิบหายเลยเว้ยเทนมึงนี่
อย่าบอกนะชีวิตก็ชีวิตนี้
ผมเล่นมือเวฟเลยได้ไหม เอ้ยเฮ้ย ลงมาลบห้าพันนี่ว่า
นี่พี่เทนโจทย์ตัวนี้ได้ครับ
ใช่ครับลงไปห้าพัน
เกรดสามอะไรพี่เทนโจทย์ตัวนี้ได้เฮ้ยอุ้มอยากดูเปล่า
ลงมาลงไปห้าพัน
นี่ลงลงมาลบห้าพันนี่ว่า
อยากดูเดี๋ยวเปิด
ใช่ครับ
เคาน์เตอร์บาร์ไปเลย
ไลท์ให้ดู
อ่ะ เอาไปเลยคืนไปเลย
ห้าพันนี่นะ
เท่าไหร่ละ
นี่ไงห้าพันห้าพันนี่นะห้าพันนี่นะ
ลบห้าพันลบห้าพัน
ห้าพันห้าพันโอเค
เออคุกเข้าคุกอย่าไปลงดอก
ลงดรอปเลยผมเสียหมดเลย เดี๋ยวผมมาจบวิบัติเลย
เลือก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 ตอนนี้พอห้าพัน
โอเค
อ่าตัวนี้บวกห้าพัน
สองหมื่นหนึ่งครับผม
สองหมื่นหนึ่งใช่ไหมครับพี่ชายสองหมื่นอันนี้ฝั่งคำเกียรติสามเป็นชิวสองหมื่นสองหมื่นหนึ่งสามหมื่นสาม
โคตรอึดเลย
เอ้ยสามสามหมื่นสามเท่าไหร่นะ
สองหนึ่ง
สองหนึ่งสามหมื่นสาม
สองไลท์ครับ
สองได้ละหมื่นนิด ใบนี้บอกว่าถ้ามีคุกสองใบมากกว่าเทคคอนช่องการ์ดบวกชีวิตห้าพันกลายเป็นชิวหมื่นหนึ่งนิด
โอเค
เป็นมิดเหรอ
นิดนิด
โอ้โหท้อเลย
มิส
เจอแบบนี้ไปท้อเลย
ไม่มิดขอหนึ่งโอเวอร์
อ๋อโอเวอร์ไปแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
มาช้าไปนะ
จะมือจากการพอว่าไปเลย
สิบหกครับผมแปดกับแปด
ตีอะไรครับ
ตีแหวงครับผม
แปดแปด
สิบหก
แปดแปดสิบหก
มือมันใหญ่
สามใบ
เออสามเว็บ เว็บละใบ
สิบหกคันนั้นนะ
ข้างนี้สิบแปด
อืม
ก็ลบห้าพันก็ไม่มีผลไงก็เหมือน โอ้เท่าเดิมเลยสิบแปดก็คือสิบแปด
สิบแปดปัดเศษนะ
เออนี่ดีกว่าชีวิตแม่งเหนื่อยเว้ย
ทำไมไม่เรียกเกรดสองมาเสพวะ
เอานะมิดเลย
อืมครับ
ไม่มีตัวตีแล้วนั่นแหละสารภาพบาปอะ
สิบแปดสิบแปดสิบแปด
ถ้าเป็นกูเรียกเกรดสองมาเสพนะเว้ย
มันไม่มีตัวตีอะหมดตัว
ถ้าเป็น
ไม่
ตีแล้วอะ
เกสสอง
ไอเทนนะไอเทนน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าเป็นเกสสองมันจะตีแวนไม่เข้าตีเรีย
ไม่เข้าไม่เป็นไร
เท่าไหร่อะ
สิบแปด
ตาหน้าเผื่อได้ฮิวไงแล้วก็ยังบล็อกบล็อกยังพอได้นะเว้ยก้อมแก้ม
แปดเอา
ผ่านครับ
จั่ว
โอ้ยอุ้มการ์ดจะหมดแล้วมันตีไม่ได้แล้ว
ไหนดูดิ
ได้รอบเดียวแล้ว
อย่าว่าอย่าอย่าว่าแต่มันเลย
เอาเองก็หมดเหรอ
สิบหกสิบ
เอาเจ็ดแค่แต่ละคน
อย่า
มือ
อย่าอย่าว่าแต่มันเลยสามใบ
วัดใจไปเลยศาสนา
อุ้ย เออ
ไอ้ยะ
จัวดิ
โอ้โหแม่งใบนี้แม่งไม่มีประโยชน์เลยนะข้าวอะ
อยากนับ อยากนับกองจังเลยอะ
มึงไม่ต้องยุ่งกับเขาห้ามพูด
ต่อบูทไปแล้วกัน สวัสดขอท็อปเด็กใบ เอาเข้าคุก
อ้าว จบกันสิมึงใจเย็นไอ้อุ้ม
เอาแล้ว โอ้โหลากครบได้เลย
บูทได้สิบห้าสิบอ่าแป๊บหนึ่งนะยี่สามยี่สามสามสิบสามสามสิบแปดสามสิบแปดสามได้ ไม่มีดอกดอไม่ใส่
ไม่มีเราดอกไม่ใส่โอ้โหมาเลย
ขาดไม่อยู่
โอเวอร์โอเวอร์ออกยัง
ฟอนต์
อืม
ขี้
อืมโ
โอ้โห
โอ้โหมันจะมาครบเลยนะ
ขี้
ห
หมดกองเลย
พลังอะ โอเคหมดกองไปดิ
อยู่ทิกเกอร์
อะ
ยัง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 
หมดกองหมดกองหมดกอง
อุ้ยถ้ามึงถ้ามึงไม่คิดนี่จั่วหมดเหมือนกันไปหมดอ่ะตบมือครับ
เอ้ย
แชมป์ได้แก่ สีเทาอุ้มนะครับ
โอ้โห
นี่เฮ้ยอุ้มถ้าเกิดเขา persona ride ได้สักย้อนไปสองสาม turn ก่อนนี่แย่มั้ย
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
ไปนะ
ไปแล้วมือไม่พร้อมแล้วมือไม่อยู่แล้ว
ไอเทนแม่ง คือโอ้โหอุ้มแม่งมือไม่พร้อมอ่ะ
ไม่ขึ้นเลยเว้ย
มันแต่มึงกาดได้จนหมดเลยนะแหมอุ้มมึงนี่
ลงแล้วนะ
ก็เพราะมันไม่มีสามเว็บหลังไงเลยการบน
เหนียวจริง อืมถ้ามีนะมึงไอเทน
อ่ะ
จั่วไม่โดนเลยมึงเอ้ย
เช็คก็ไม่โดน หลังๆไง
ไอเช็คไม่เท่าไหร่นะมึง
เช็คหายไปเลย
ไม่เอ้ยน่าจะจัดการมาได้น่าเวลาโกงก็ซ่อนไว้ใต้ผมก็แล้ว
ออกออกเร็วไปออกเร็วไป
เอา
เรามันออก
ออกเร็ว
เอาครับ
มันออกออกเร็วไปหน่อย
ไหมออกก็ดี
เอาลาหน่อยไหมอุ้มบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ดีครับ
มาทางนี้ด้วยโอ้ไอย